สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนครับพ้อกันอีกแล้วกับช่อง YouTube คนมัญจาครับผม ผมพาพี่น้องมาเก็บผักบุ้งยืดน้ำครับผม ผักบุ้งตามธรรมชาติเด้อครับเด้อหากินผักยังสี่ละครับผมดีครับดีสุ ดีต่อสุขภาพครับผมนี่ครับผมเป็นป่าผักบุ้งอยู่ข้างบขสครับผมหลายครับผมผมมาปล่อยงัวผมก็เลยเก็บไปน้ำครับผม มา มาปล่อยงัวก็เลยได้เก็บผักบุ้ง นี่แหละครับผมเอาไปกินกับป่นกับแจ่วบ้านเฮาได้ครับผมผักบุ้งแบบธรรมชาติครับผมบ่ได้ปลูกครับเกิดตามธรรมชาติเด้อครับเด้อนี่ครับผม เกิดง่ายก็คือผักบุ้งนี่แหละครับผม นี่ครับบ่มีสารอิหยังเจือปนครับผมนี่ครับ เกิดตามธรรมชาติครับผม จังใดก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อครับเด้อที่เข้ามาติดตามช่อง YouTube คนมัญจาครับอันนี้เป็นคลิปสั้นเด้อครับเด้อขอบคุณครับไปแล้วครับ